อ่า
ฮะ
ลองฟังมุมพี่ไพศาลมุมมองไงฮะพี่ ครับ ครับผม
ก็ก็อย่างเงี้ยนะพัฒนาการมันมันก็จะต้อง อ่าบางอย่างมันก็คงจะต้องลดจำนวนลงสูญหายไปแล้วก็
ครับ
แปรสภาพไป
ครับเออ
อย่างบางสื่อเนี่ยเขาก็เตรียมพวกทำไอ้พวกเว็บไซต์ทำอะไรเขาบ้างแล้วใช่ไหมฮะ
อืมครับ
แต่เพียงแต่ว่า ไอ้การเติบโตทางด้านรายได้มันคงจะยังไม่สามารถมาทดแทนได้
ครับ เออฮะ
ฮะ
เขาคงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันต่อไป
ครับ เพราะเพราะว่าเท่าที่รู้ก็คือว่าสื่อสื่อสิ่งพิมพ์เองเนี่ยก็ก็ปรับตัวค่อนข้างเยอะพอสมควร
นะ
ครับ
นะครับเอ่ออย่างอ่ะอย่างมติชนเนี่ยเราก็รับรู้มาว่าเขาตัดสายตัดเอ่อสายส่งออกเลยแล้วไปใช้สายส่งร่วมเป็นเป็นพูกันกับเอ่อสยามสปอร์ตนะครับ
ครับ ฮะ อืมสยามสปอร์ตซินดิเคตสยามซินดิเคต
ก็คือยุบ แม้กระทั่ง ยุบการพิมพ์ไปอยู่กับสยามสปอร์ตด้วยซ้ำไปนะครับก็คือเรียกว่า
ฮะ ฮะ
synergy กันในเรื่องของ Production Line เพราะว่าถ้าเกิดเปิดลงพิมพ์เดินเครื่องเองแท่นเว็บเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มแล้ว
ฮะ
ถ้าเกิดก็ไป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 รวมกันที่ที่สยามสปอร์ตพับลิชชิ่งให้ให้เป็นศูนย์กลางการพิมพ์แล้วก็ใช้สยามสปอร์ตเป็นตัวส่งหนังสือไปด้วยเลยนะครับแต่ไทยรัฐเนี่ยเขาก็ยังดูแลของเขาเองอยู่
ครับ ฮะ
นะครับแต่ว่าด้วยไซส์แท่นพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย มันอยู่ที่วันละล้านไงแต่วันนี้ลดสเกลลงมาเหลือเหลือ
อืม
สามสี่ แสนฉบับต่อวันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเป็น economy of scale หรือเปล่าสำหรับแท่นของไทยรัฐนะครับเท่าที่ได้ยินมาก็คือว่าจริงๆแล้วก็มีการคุยกันนะว่าเฮ้ยจะจะบริหาร
อืม
capacity ของของแท่นพิมพ์ไทยรัฐกันยังไงจะจะรวมปริมาณการพิมพ์ของสมัครพรรคพวกที่ยังจำเป็นจะต้องใช้แท่นเว็บพิมพ์อยู่ไปใช้ที่ไทยรัฐยังไงหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังไม่ไม่มีข้อสรุปสุดท้ายกันออกมานะเออมันก็ก็ลุกลามมาจนกระทั่งต้องมีการเอาคนออกอีกระลอกหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยก็เป็นเป็นชะตากรรมที่ที่ค่อนข้างจะรันทดสำหรับสำหรับสื่อสิ่งพิมพ์
อืม ครับ ฮะ อืม คือ ผมมองว่าสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยจะหดตัวลง
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ล้มหายตายจากไปซะทีเดียวแต่ยังเป็นยังมีกลุ่มคนที่อ่านอยู่
อือฮึ ครับ
แล้วก็จะต้องลดไซส์ไปผลิตตามความต้องการของผู้บริโภคแต่นั่นคือกระบวนการต้องหาช่องทางส่งให้ถึงมือผู้บริโภคนะ
อือฮะ อืม
ซึ่งตอนนี้ผมเท่าที่มองดูนะ
ครับ
ซี เอ็ด พยายามทำอยู่
ครับ
ดอกเตอร์เสมสันวีรกุลพยายามทำอยู่
อืม
ถ้าจะมองสื่อสิ่งพิมพ์ที่ เกี่ยวพันกับเรื่องของของ ข่าวด้วยเนี่ย
ครับ
มติชนปรับตัวเร็วที่สุด
อือฮึ
แล้วก็หนุนเกื้อกันตลอดเวลา
ครับ ครับ
ถ้าไปจะไปอย่างสำนักข่าวอื่น
เออ
ที่มาทำธุรกิจสิ่งพิมพ์พวกหนังสือเล่มด้วยนะ
ครับ
บางที ไอ้สำนักพิมพ์ในในเครือเนี่ยจะเอาหนังสือเล่มไปโฆษณาในสื่อสิ่งพิมพ์ตัวเองยังไม่ได้เลย
อืม ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
มติชนเนี่ยจะปรับตัวเร็วที่สุด
ครับ
นะครับคราวนี้เนี่ยที่ผมมองว่าไอ้สื่อสิ่งพิมพ์มันจะยังคงอยู่แต่จะต้องลดไซส์ลดขนาดลดพื้นที่ลงเนี่ย
เออ ครับ
นะฮะมันมันก็จะต้องมีแต่
อืม
ผมมอง ต่อมาที่ไอ้สื่อ
อืม
ปัจจุบันเนี่ย
ครับอืม
ไอ้พวกช่องทีวีต่างๆเนี่ยนะที่เป็นดิจิตอลทีวีต่อไปก็จะต้องโดนอีก
ครับ เออ ครับก็ก็ปีนี้เนี่ยก็มีมีหลายค่ายที่ที่ที่
แล้ว
lay off คนไง
ครับ ฮะ
อ่าอย่างอย่างเอ่อโมโนเราก็ได้ยินว่าโมโนก็ก็เอาคนออกไปเป็นหลักร้อย
ฮะ ครับ ฮะ
นะครับช่องสามก็เอาคนออกไปเป็นหลักร้อยนะครับเอ่อ
ฮะ
ทู โฟร์ ยู ที่อยู่ในในร่มเงาของของ ซี พี ก็เอาคนออก
ฮะ
ทีเอ็น
ฮะ
เอ็น ก็เอาคนออก
ครับ
คือคือเรียกว่ามันเอ่อเป็นโดมิโนในในแวดวงของสื่อถึงเรียกบอกเป็นสื่อสะอื้น
ฮะ ครับ คือ พอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย
<laughs> ครับ
มันก็จะอยู่ได้เฉพาะช่องที่เป็นนอมินีบริษัทในเครือข่ายของธุรกิจเจ้าสัว
อ่าฮะ
ที่จะไว้โฆษณา
ครับ
ในในส่วนของเครือข่ายธุรกิจของตัวเอง
อือฮึ
แล้วก็ใช้เป็นใช้เป็นอาวุธลุก
ครับ
ในการขยายธุรกิจ
อือฮึ
แล้วก็ตั้งรับเมื่อธุรกิจของตัวเองโดนโดนถูกกระทบ
อืม ครับ
จากอำนาจรัฐหรือจากคู่แข่งก็ดี
เออ
ซึ่ง ก็ว่าไปในเรื่องของธุรกิจสื่อแต่ผลเสียหาย
ครับ อือฮึ
มันจะตกอยู่กับผู้บริโภคสื่อไง
อืม
ซึ่ง
ครับ
จะอยู่ในภายสิ่งที่เขาต้องการให้รู้เพราะเขาคุมกลไกได้หมดแล้วนี่
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็งบส่วนใหญ่ก็จะมาจากบริษัทในเครือ
อือฮึ
กับงบโฆษณาประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานรัฐ
ครับอ่าฮะ
คราวนี้ทางเลือกของของประชาชนที่เสพสื่อ ก็ต้องไปพึ่งพาอย่างที่พี่ไพศาลบอกอะ
ครับ อืม
พวกเว็บไซต์ต่างๆก็ตั้งกันขึ้นมาซึ่งตอนนี้มันจะเป็นเว็บไซต์ของคนที่ทำสื่อ
ครับ เออ
เป็นคนทำสื่อแบบ อย่างผมอย่างคุณศักดิ์ชัยอย่างพี่ไพศาลเนี่ย
ครับ
ที่พยายามจะต้องใช้ช่องทางของโซเชียลหรือเทคโนโลยีที่มันเปิดพื้นที่เนี่ย
อืม ครับ
มามาสร้างสนามข่าวของตัวเองเนี่ย
เออเออ
ซึ่ง ตรงเนี้ยต้องบอกว่า มันจะแหลมคม
อือฮึ
แล้วก็ไปได้ลึกกว่าในส่วนของสื่อที่เป็นสำนักข่าวต่างๆเพราะว่าสำนักข่าวต่างๆปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม
ไอ้พวกขาเก๋า
อือฮึ
นักข่าวเก่าๆพูดไปเหมือนออกตัวเป็นพวกองุ่นเปรี้ยวก็ยอมรับ
ครับ
ก็คือจะถูกปลดหมด
อ่าฮะ
หนึ่งสั่งให้ไม่สั่งไม่ได้
ครับอืม
อยากให้ทำในสิ่งที่อยากจะทำมันไม่ยอมทำ
ครับ ครับ
แถมอยู่มานาน
เออ
ค่าตอบแทนสูง
ครับ
ก็จะไปจ้างพวกคนสื่อใหม่ๆซึ่งไม่มีประสบการณ์ในการ
อืม อ่าฮะ
ในการในการที่จะเจาะข่าว
อืม
หรือการที่จะทำข่าวให้น่าสนใจแล้วไปดูข่าวปัจจุบันนี่บางทีเราอ่านข่าวแล้วยังงงเลยนะเฮ้ย
อืม ครับ อือฮึ
ข่าวตกข่าวขาดหายไปเลย
อืม ครับ
แล้ว พวกสื่ออิสระพวกเนี้ย
อือฮึ อืม
ต่อไปเนี่ย จะเป็นส่วนแบ่งแชร์ตลาด
ครับ
โฆษณา
เออ
กับสื่อหลัก
ครับ
ผมถึงบอกว่านะวันนี้คนทำสื่อจริงๆไม่ได้สะอื้นนะเพราะพอจะตั้งหลักได้แล้วคนที่สะอื้นคือเจ้าของธุรกิจสื่อหรือนายทุนสื่อ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
ณวันนี้บ้านเราเนี่ยมันมีอยู่สามวิกฤต
อือฮึ
สามวิกฤตสื่อ
ครับ
ในมุมผมนะ
เออ
มันมาจากวิกฤต ที่เขาเรียกกันว่าวิกฤต disrupt นะครับ
อือฮะ
ในในเรื่องของดิจิตอล
อ่า
แล้วก็นำมาสู่เรื่องของการที่ต่อสู้กัน
ครับ
ต่อสู้ในการที่ยืนอยู่ให้ได้
เออ
ก็คือการนำเสนอ
ครับอืมฮึ
นำเสนอมันก็ในการแข่งขันในการนำเสนอเนี่ยเพื่อที่จะ
อืม
ครองพื้นที่เนี่ยมันก็เลยนำไปสู่วิกฤต
ครับ อือฮึ
เรื่องของ จริยธรรมและจรรยาบรรณของสื่อ
อืมครับ เออ
พอไปถึงวิกฤตนั้นก็นำมาสู่วิกฤตที่สาม
ครับ
คือวิกฤตความน่าเชื่อถือของผู้บริโภคสื่อคือปัจจุบันเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่